สวัสดีครับพี่น้องพ้องไปผู้อยู่ไกลอยู่ไกลสู่ผู้ทุกคนนะผม มาพ้อกับผมเองครับวันนี้ครับบ่าวแจ้ก พาแซ่บนะครับเนาะ วันนี้พาพี่น้องมาแซ่บ อาหารภัตตาคารพี่น้อง ปลาบูครับเอื้อยอายคือเก่านะครับแต่ว่ามื้อนี้สิมาสูตรหนึ่งบักนาวพี่น้อง หนึ่งบักนาวครับเฮ็ดเองนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาต เอา อาหารหลักเขาลงก่อนนะครับเนาะ3ตัวนี้พี่น้องนี่ ไป หว่านแหมาได้พี่น้อง ตึกแหมาได้เมื่อนั้น ก็เลย คิดพ้อเมนูกันนะวันหนึ่งหัวนอปะ คิดพ้อหนึ่ง บักนาว หนึ่งบักนาวเลยพี่น้อง เดี๋ยวด้วยหนาก่อน ปลาบูหนึ่งบักนาวนะครับ นี่พี่น้อง จงดำไปสดน้ำ ลมกับเป็น ที่ลมแห้งๆที่พี่น้องเย็นนี้ก็ได้ กินกับข้าวเหนียวเลยพี่น้องบ่กินกับข้าวเจ้าได้หมดนี่ ร้อนครับกับข้าวเหนียวมันสิ เข้ากันบ่ วันนั้นนะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ หนึ่งเองมื้อเช้านี่โอ้น้ำหงเลยเดี๋ยวสาน้ำก่อน แซ่บไปก่อนพี่น้อง มีบ่หนึ่งปลาบูหนึ่งซิวโอ้ยหนึ่งบักนาวกินกับข้าวเหนียว โอ้ลมนี่พี่น้อง แซ่บ บักพริกกระเทียม นะครับ บ่าวแจ้กใส่ พริกไทยเม็ดครับพริกไทยแห้งน้ำมันหอมตำไทย <coughs> โอ้ <coughs> โอ้ย ขึ้นดังเลยครับเนี่ย โอ้ย นี่เครื่องอยู่ข้างล่าง <coughs> โอ้ย ขออภัยพี่น้อง ฉุนขึ้นดังเลยเครื่องถึงอยู่ น้ำตาแตก คือตัวเตะควายหนึ่ง เครื่องถึง ตาอย่างเนี้ย โอ้ย หมามันก็ไก่เดือน มันแล่นวนกล่องอยู่บ้านเดี๋ยวก็ถือกล่องลงกล่องลมอีกเนี่ย เอา ครับ ก้างก็มีแน่ เนื้อหวานขนาดพี่น้อง เขามาไก่เรื่อยได้หมอนี่ เผ็ดแบบถึงใจ เอาหัวให้มา เอากินหัวดีแล้ว บริบาลแหซอย มันเป็นป่าใหม่พี่น้องปลาสดๆว่านแล้วก็ขังไว้ไปเลย หวาน เสียงมอไซค์ อยู่หน้าบ้านถังเหล้าไก่ แซ่บ ปลาบู่สามตัวใช่ป่ะ ว้า บู่นึ่งซีอิ๊ว นึ่งมะนาว เจ้าเที่ยวหน้า เที่ยวหน้าถ้าได้มาจะลองเฮ็ดนึ่งซีอิ๊วพี่น้องกิน อาหารภัตตาคาร ใส่มือจกเลย สุดยอด หัวให้หมา โอ้ <coughs> แซ่บคือเก่า โอ้ เบิดเลยพี่น้องมื้อนี้เมนูนี่ แซ่บคือเก่าครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าถ้าได้มาเฮ็ดนึ่งซิวเบิ่งแบบนี้ นะครับ มื้อนี้ก็อาหารเช้าเฮาก็มีแค่นี้พี่น้อง กินข้าวแซ่บๆกับบ่าวแจ้กครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บ่าวแจ้กนะครับเด้อ เอาไว้คลิปหน้าครับ บ่าวแจ้กสิเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องกินก็คอยติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ